เพลง Nights on Broadway จุดเริ่มต้นของเสียงหลบมหัศจรรย์ที่กลายเป็นลายเซ็นของ Bee Gees มาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงแรกเริ่มครับวง Bee Gees ก็ทำงานเพลงกันแบบเป็นวงป๊อปทั่วไปที่เป็นสามพี่น้องร้องเพลงประสานเสียงกันไพเราะกันไปตามท้องเรื่อง หลังจากผ่านช่วงกลางยุค หกสิบ ไปนะครับวงก็มีผลงานกันในออสเตรเลีย โดยที่มีฮิวจ์กิฟพ่อของสามพี่น้องกิฟมีส่งร่อน demo ไปตามค่ายเพลงต่างๆ demo ส่วนหนึ่งเนี่ยไปถึงมือของไบรอันเอปสไตน์ที่เป็นผู้จัดการวงของ The Beatles โดยที่ไบรอันเอปสไตน์ก็ส่ง demo ต่อไปที่มือของโรเบิร์ตสติ๊กวูดซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนทำงานเบื้องหลังในวงการดนตรีในยุคนั้นนะครับก็โรเบิร์ตสติ๊กวูดเพิ่งเข้ามาทำงานกับค่ายเพลง Names ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ Bee Gees เนี่ยก็ได้เริ่มทำงานเพลงกันในอังกฤษแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อวงประสบความสำเร็จครับเงินทองไหลมาเทมามีชื่อเสียงโด่งดังสมาชิกที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับบางคนรับมือกับความสำเร็จไม่ไหวไปใช้เงินทองสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ไม่ลงรอยกันภายในวงเองจนทำให้สมาชิกเนี่ยห่างเหินกันไปเป็นเวลาประมาณสองปีนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีช่วงเปลี่ยนผ่านที่เป็นค่ายเพลงเปลี่ยนผ่านไปนะครับสมาชิกก็กลับมารวมตัวกันใหม่แล้วก็ทำงานเพลงกันใหม่แต่ว่าเมื่อห่างเหินกันไปในระยะเวลาเป็นปีนะครับชื่อเสียงก็เริ่มห่างหายไปเป็นช่วงเวลาที่ Bee Gees เนี่ยจะต้องกลับมากู้ชื่อเสียงแล้วก็ทำเพลงผลงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ Bee Gees ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแต่ว่าชื่อเสียงของพวกเขานี่ไม่เหมือนเดิมแล้วบางครั้งเนี่ยพวกเขาต้องไปเล่นในคลับสำหรับวงตกอับเป็นสิ่งที่สะท้อนว่า Bee Gees เนี่ยต้องพยายามกลับมากอบกู้ชื่อเสียงของวงกลับมาครับ ในช่วงเวลานั้นที่ Bee Gees พยายามกลับมากู้ชื่อเสียงนะครับอัลบั้มที่ Bee Gees ผลิตออกมานี่ก็ได้รับผลตอบรับไม่ค่อยดีนักค่ายเพลงเองก็เห็นสัญญาณไม่ค่อยดีแต่ว่าทางโรเบิร์ตสติ๊กวูดนี่ก็ไม่ยอมปล่อยศิลปิน Bee Gees เนี่ยให้หลุดออกจากมือไปนะครับซึ่งทางเอริกแคลปตันอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นศิลปินระดับโลกแล้วก็อยู่ในช่วงเวลานั้นไล่เลี่ยกับ Bee Gees เนี่ยก็วิจารณ์เอาไว้ว่า Bee Gees ถือว่าเป็นวงลูกรักอีกวงหนึ่งของโรเบิร์ตสติ๊กวูดเลยก็ว่าได้ครับ ช่วงเวลานั้นเอริกแคลปตันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Bee Gees แล้วก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่พยายามกลับมาทำงานเพลงหลังจากแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวปัญหาพฤติกรรมส่วนตัวได้นะครับช่วงนั้นเอริกแคลปตันเนี่ยไปทำงานเพลงอยู่ในไมอามี่เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มขึ้นหิ้งในตำนานก็คืออัลบั้ม โฟร์ ซิก วัน Ocean Boulevard ที่หน้าปกเป็นภาพบ้านพักแล้วก็มีต้นปาล์มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่ทำให้แคลปตันกลับมาโด่งดังอีกครั้งครับ ซึ่งแคลปตันเองเนี่ยเป็นคนแนะนำ Bee Gees ให้เดินทางมาทำงานเพลงที่สหรัฐอเมริกามากกว่าที่จะไปคลุกตัวทำงานเพลงอยู่ในอังกฤษครับ ส่วนหนึ่งที่เอริกแคลปตันแนะนำให้ Bee Gees มาทำงานเพลงในสหรัฐก็เพราะว่าแคลปตันบอกว่าบรรยากาศที่นั่นเนี่ยค่อนข้างเอื้อต่อการทำงานเพลงแล้วก็สามารถทำให้เขาผลิตผลงานสร้างสรรค์ต่างๆได้โดยที่แบร์รี่กิฟก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าบรรยากาศของไมอามี่แล้วก็ชายหาดต่างๆในไมอามี่นะครับทำให้เขานึกถึงบ้านเกิดของเขาที่ออสเตรเลียครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ Bee Gees ก็เดินทางมาที่ไมอามี่ตามคำแนะนำของแคลปตันนะครับ Bee Gees ก็มาทำงานในสตูดิโอ สี่หกหนึ่ง Ocean Boulevard บรรยากาศที่นั่นส่งผลต่อการทำงานของ Bee Gees ทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ช่วยส่งผลต่อบรรยากาศในการทำงานเพลง ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ย Bee Gees ก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่กดดันมาก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้บรรยากาศทำงานเพลงที่มีความสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างดีครับ ไม่เพียงแค่ความกดดันในการทำงานที่จะต้องกลับมากู้ชื่อเสียงให้กับวงนะครับ ทางค่ายเพลงเองเนี่ยก็มีการจับจ้องวงเหมือนกันว่าวงควรจะผลิตผลงานที่มีคุณภาพ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าวงยังมีฐานะในการเป็นตัวทำเงินของค่ายเพลงอยู่ แล้วก็ยังสามารถผลิตผลงานที่มีแฟนเพลงกลับมาติดตามได้อีกครั้ง ในช่วงเวลานั้นเองครับในสหรัฐอเมริกาแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี ก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยม มีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้าน อาร์ แอนด์ บี ก็คืออาริฟมาดินโปรดิวเซอร์คนนี้นั่นเองครับเป็นอีกคนที่ทำงานในช่วงเวลาที่ Bee Gees กลับมากอบกู้ชื่อเสียงแล้วทำให้ Bee Gees ค้นพบเสียงที่จะกลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นลายเซ็นของวงในเวลาต่อมาครับ ตัวอย่างเพลงที่ Bee Gees ทำกันในช่วงเวลานั้นเพลงหนึ่งก็คือเพลง Jive Talking นะครับได้แรงบันดาลใจจากล้อรถของวงไปกระทบกับถนนในท้องถิ่นเนี่ยทำให้เกิดเป็นจังหวะบางอย่าง วงก็เอาจังหวะเหล่านี้เนี่ยครับมาสร้างเป็นจังหวะ rhythm ใน intro ของเพลง Jive Talking ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้วงได้รับความสนใจอีกครั้ง หลังจากได้รับแรงฮึดจากความสำเร็จของ Jive Talking อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ วงสามารถกลับมาทำงานเพลงเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงอีกครั้ง โดยที่เพลงที่เป็นเพลงสำคัญนั่นก็คือเพลง Nights on Broadway นั่นเองครับ เนื้อหาของเพลงนี้เป็นการเล่าถึงความรักของคนคนหนึ่งที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งอย่างลึกซึ้งนะครับ เขาคนนี้ก็คิดว่าจะสามารถรอเธอนานเท่าไหร่ก็ได้เพราะความรักที่มีต่อเธอคนนี้ แต่ว่าเมื่อไปได้ยินเพลงบรอดเวย์ครับชวนให้เขานึกถึงความรักของคนรักที่เขาโหยหากลายเป็นว่าจะโทษเพลงบรอดเวย์ที่ทำให้กลายเป็นตัวเองมีความทุกข์แล้วก็ต้องไปคิดถึงคนรักของเขาเองครับ สำหรับการทำงานเพลงอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็ทำงานกันในสตูดิโอสามพี่น้องก็มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันแลกเปลี่ยนเนื้อหา แล้วก็มาทำงานร่วมกับโปรดิวเซอร์กันในสตูดิโอที่อยู่ในไมอามี่นั่นเองนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมีจุดที่ทำให้เกิดช่วงเวลามหัศจรรย์นะครับทำให้แบร์รี่กิฟเนี่ยค้นพบเสียงหลบที่เป็นลายเซ็นของเขาอยู่ในสตูดิโอนั่นเองครับช่วงเวลามหัศจรรย์ที่เล่าถึงเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาเล็กๆแค่ moment เดียวที่อาริฟมอดินที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้นะครับแนะนำให้สมาชิกของวงคนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปร้องเพลงในช่วงท้ายเพลงนี้ให้ดูมีความแตกต่างจากท่อนอื่นๆในเพลงนะครับอาริฟมาดินเนี่ยบอกว่าอยากจะให้สมาชิกวงเข้าไปกรีดร้องเลยนะครับใช้คำว่ากรีดร้องไอเดียคร่าวๆคืออยากจะให้ท่อนสุดท้ายของเพลงเนี่ยแตกต่างจากท่อนแรกๆของเพลงนี้ โดยที่แบร์รี่กิฟที่เป็นสมาชิกหลักของวงเนี่ยเล่าไว้ว่าเขาเป็นคนอาสาเข้าไปร้องเพลงนี้ในห้องอัด เมื่อแบร์รี่กิฟอาสาเข้าไปอัดท่อนท้ายๆในห้องอัดในสตูดิโอครับเขาก็ร้องในท่อนหนึ่งที่มีเนื้อร้องว่า blame it all blame it all on Nights on Broadway นะครับเขาก็ใช้เสียงหลบที่เป็นเสียง falsetto ที่เป็นคำที่เรียกกันในวงการดนตรีนะครับเป็นเสียงร้องแหลมๆที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่คุ้นหูกันเท่าไหร่สำหรับสมาชิกในวง แล้วก็แม้แต่แบร์รี่กิฟเองเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะร้องเสียงเหล่านี้ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเมื่อเอาไปผสมผสานกับดนตรีที่อยู่ในท่อนที่อาริฟมาดินบอกเนี่ยกลับกลายเป็นว่านี่คือเสียงที่ออกมาดูกลมกล่อมและออกมาเป็นเอกลักษณ์ของวงเข้ากันได้ดีกับเพลงอย่างมากครับ อีกหนึ่งประสบการณ์ที่เป็นคำบอกเล่าจากนักดนตรีในห้องอัดนะครับ นักดนตรีรายนี้ก็มาเล่าในสารคดี The Bee Gees How Can You Mend a Broken Heart เขาเล่าเอาไว้ว่าเมื่อ Barry Gibb เนี่ยเข้าไปร้องใน partition ของห้องอัดแล้ว คนในห้องอัดเหล่านั้นก็ตบเข่าแล้วก็ตะโกนว่าเออมันใช่แล้วมันเป็นเสียงที่ไม่คิดว่าจะสามารถเอามาใช้ในเพลงได้ครับ นั่นคือช่วงเวลามหัศจรรย์ของ Barry Gibb แล้วก็วง Bee Gees นะครับเพราะว่าทำให้วงเนี่ยสามารถกลับมายืนหยัดในวงการดนตรีได้อีกหลายทศวรรษเลยครับ มีข้อมูลอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องกล่าวเอาไว้ในที่นี้ครับเพราะว่าเสียงหลบที่แบร์รี่กิฟร้องแบร์รี่กิฟไม่ใช่คนแรกที่ร้องเสียงหลบเพราะว่ามีนักร้องผิวดำหรือก่อนหน้าแบร์รี่กิฟก็เคยร้องมาก่อนนะครับแต่ว่าเมื่อแบร์รี่กิฟเนี่ยเอามาใช้ในเพลงของตัวเองแล้วสามารถผสมผสานกับดนตรี อาร์ แอนด์ บี มีสไตล์ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มาผสมกับการประสานเสียงของพี่น้องตระกูลกิฟแล้วเนี่ยวง Bee Gees กลายเป็นอีกหนึ่งวงที่สามารถสร้างซุ้มเสียงสร้างเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นลายเซ็นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ หลังจากเพลง Nights on Broadway ครับแบร์รี่กิฟก็เล่าเอาไว้ว่าวงเอามาต่อยอดโครงหลักของเพลงโดยที่จะใช้เสียงหลบเหล่านี้ให้มันมาอยู่ในเพลงอย่างเหมาะสมได้ยังไงก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของวงในเวลาต่อมาครับ บทเรียนอย่างหนึ่งที่ได้จากเพลงนี้นะครับนั่นสะท้อนให้เห็นว่าคนเราสามารถทำอะไรก็ตามที่ไม่คิดว่าตัวเองทำได้ครับเพียงแค่เข้าไปลองทำมัน ไม่แน่ว่ามันจะกลายเป็นผลงานสร้างสรรค์แบบใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเขาเองไปได้ตลอดกาลครับ ถ้าจะพูดถึงผลกระทบของเพลง Nights on Broadway ต่อวง Bee Gees ครับเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญที่ทำให้ Bee Gees กลับมายืนหยัดอีกครั้งในวงการดนตรี ก็ขึ้นถึงอันดับ เจ็ด ในชาร์ตบิลบอร์ดของฝั่งสหรัฐครับ ในสายตาของนักวิชาการหรือว่าคนที่ศึกษางานของ Bee Gees นะครับก็มองว่า Bee Gees ได้ส่วนผสมที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นจากคำแนะนำของแคลปตันจากโปรดิวเซอร์อย่างอาริฟมาดิน หรือว่าจะเป็นการอาสาเข้าไปอัดในห้องอัดของสตูดิโอในเพลง Nights on Broadway ของ Barry Gibb ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะบอกเจาะจงได้นะครับว่าเป็นเครดิตของใคร แต่เมื่อจังหวะต่างๆ มันผสมผสานกันอย่างลงตัว มันกลายออกมาเป็นผลงานที่ได้รับความนิยมในสหรัฐ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Bee Gees กลับมามีผลงานแล้วก็โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็สร้างซุ้มเสียงที่เป็นตำนานในอุตสาหกรรมดนตรีครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันครับ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่สมาชิกวง Bee Gees เนี่ยตอนนี้เหลือเพียงแค่แบร์รี่กิฟเพียงคนเดียวเท่านั้น ก่อนหน้านี้ก็เคยมีสร้างงานเพลงเป็นผลงานเดี่ยวนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มารื้อฟื้นวง Bee Gees กลับมาก็เป็นเรื่องน่าเสียดาย แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนว่าสมาชิกของวง Bee Gees เนี่ยส่งอิทธิพลต่อวงการดนตรี แล้วก็สามารถทำให้เกิดผลงานใหม่ๆ ในวงการดนตรีเป็นอิทธิพลต่อนักดนตรีรุ่นต่อมาอย่างชัดเจนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเพลง Nights on Broadway ของ Bee Gees ครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรี แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ สามารถมาติดตาม People Music ได้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆของ The People ครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ